อยากซื้อขวดมาห่อกลิ่นของคุณจัง ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 หลังจากที่เซียวจ้านและหวังอี้ป๋อกลับมาจากญี่ปุ่น ทั้งสองก็ไม่ได้อยู่ในเมืองเดียวกัน หลังจากที่กลับมาถึงประเทศจีน หนึ่งคนอยู่ในปักกิ่ง อีกหนึ่งต้องกลับไปเหอหนาน พวกเขาทำได้เพียงวิดีโอคอลคุยกันแบบเห็นหน้าเท่านั้น เซียวจ้านหัวเราะเยาะสัมภาระของหวังอี้ป๋อที่เขาแอบขนย้ายมาที่บ้านของเขา โดยไม่ได้บอกล่วงหน้า หวังอี้ป๋อก้มหน้าลงและเกาที่หลังหูทางหน้าจอ แล้วบอกกับเซียวจ้านว่าถ้าฉันได้กลับไปฉันจะอยู่บ้านกับคุณ3 วัน 3 คืนเลย แต่ตารางงานหลังจากนั้นก็ยุ่งมากเหมือนกัน เซียวจ้านบอกว่าตอนนี้ฉันเป็นหวัด แล้วหวังอี้ป๋อก็บอกว่ามันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันจะกลับไปจูบคุณ คุณจะได้ส่งต่อหวัดกลับมาให้ฉัน แล้วพี่ก็บอกว่า <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ แล้วหวังอี้ป๋อก็บอกว่ารอก่อนนะครับที่รัก ต่อหน้าเซียวจ้านหวังอี้ป๋อจะยอมรับความผิดพลาดเร็วที่สุด และจะเกลี้ยกล่อมเซียวจ้านโดยใช้ทัศนคติที่จริงใจที่สุดเช่นกันสำหรับเขาแล้วเซียวจ้านอยู่เหนือข้อจำกัดทุกอย่างของเขา เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2019 เซียวจ้านไปถ่ายหน้าด้านในของนิตยสาร ในส่วนโต้ตอบกลับนักข่าวถามเกี่ยวกับเนื้อหาของเซียนชิงลิ่ง หลังจากถ่ายเสร็จแล้วเซียวจ้านก็ได้วิดีโอคอลหาหวังอี้ป๋อเพื่อแบ่งปันว่านักข่าวพูดถึงเขายังไงบ้าง แต่หวังอี้ป๋อไม่ได้รับสายเขาในไม่กี่วินาทีตามปกติ จนกระทั่งหน้าจอแสดงการเชื่อมต่อหมดเวลา และวางสายอัตโนมัติ และเซียวจ้านก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยในขณะที่มองไปที่ interface ของการแชทและเขาก็เดาว่าเจ้าลูกหมูอาจจะงีบหลับอยู่ ถึงแม้เดือนกุมภาพันธ์จะมีแค่ 28 วัน แต่ไม่เป็นไรหรอก แค่เราได้อยู่ด้วยกัน1วัน ก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่ด้วยกันเป็นเดือนแล้วเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์เซียวจ้านบินจากปักกิ่งไปหนิงโปเพื่อเข้ากองดูหลัวเขาสวมชุดเดียวกันกับที่เขาสวมเมื่อกลับไปบ้านเกิดของหวังอี้ป๋อเพื่อพบกับพ่อแม่ของหวังในตอนนั้น สักพักเขาก็มองไปรอบๆอันที่จริงเขาตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพราะเขาแอบวางแผนอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำอย่างเป็นทางการ เขาอยากจะบินไปเหอหนานแล้วกล่าวสวัสดีปีใหม่พ่อกับแม่ของหวังอี้ป๋ออย่างตัวต่อตัว และอยากจะบอกพ่อแม่ของหวังอี้ป๋อว่าฉันคิดถึงลูกชายของคุณมาก และเขาก็ไม่ต้องการให้ตัวเองอยู่ในสถานะที่เราเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา และถ้าหวังอี้ป๋อเห็นฉัน เขาจะต้องกระโดดโลดเต้นอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ลงเครื่องที่หนิงโปแล้ว นักแสดงคนอื่นๆก็เดินทางไปยังโรงแรมเพื่อเก็บสัมภาระ และวิดีโอแชทของหวังอี้ป๋อก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์ หวังอี้ป๋อที่อยู่อีกด้านหนึ่งของหน้าจอไม่ได้อยู่ในห้องของเขาเพราะพื้นหลังเป็นสีเขียวและว่างเปล่า และแสงแดดก็กำลังส่องข้างหลังเขาอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ข้างนอกในขณะนี้นะ พี่จ้านมาถึงหนิงโปอย่างปลอดภัยหรือเปล่าเซียวจ้านพยักหน้าแล้วตอบว่า ฉันเพิ่งมาถึงเซียวจ้านโน้มตัวเข้าไปใกล้ๆหน้าจอและมองดูหวังอี้ป๋ออย่างจริงจัง คุณไม่ได้อยู่บ้านหรอ หวังอี้ป๋อไอเบาๆแล้วเดินไปรอบๆพร้อมถือโทรศัพท์ในมือโดยไม่รู้ว่ากำลังหาอะไรอยู่ และเขาก็นั่งลงที่ไหนสักแห่งก่อนที่จะมองตรงไปที่หน้าจอและยิ้มให้เซียวจ้าน วันนี้พ่อกับแม่มาเยี่ยมญาตินะ และเซียวจ้านก็ถามว่า งั้นวันนี้กลับเลยไหมหวังอี้ป๋อตอบว่ายังไม่แน่ใจ อาจจะสายเกินไปที่จะกลับ มีอะไรหรือเปล่าเซียวจ้านส่ายหัวและยิ้มก่อนที่จะบอกว่า ไม่มีอะไร ฉันกังวลว่าคุณจะยุ่งเมื่อคุณกลับบ้านน่ะ ตั๋วเครื่องบินที่เซียวจ้านจองไว้จะไปถึงสนามบินลั่วหยางใน9 นาฬิกาของคืนนี้เซียวจ้านหลบสายตาของหวังอี้ป๋อน้ำลายของเขาแห้งพลากและลูกกระเดือกของเขาก็ขยับอย่างช้าๆนี่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่บุคคลนี้ทำเมื่อเขากำลังโกหกหวังอี้ป๋อบอกว่าพี่จ้านถ่ายรูปที่พักที่คุณอยู่มาให้ดูหน่อยสิและพี่ก็บอกว่าอ๋อ ได้สิแล้วหวังอี้ป๋อก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปก่อนนะเอาไว้ค่อยคุยกันใหม่เซียวจ้านบอกว่าโอเค เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นหวังอี้ป๋อก็กำลังจูบกล้องและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนเซียวจ้านพูดจบหวังอี้ป๋อก็ทำหน้ามุ่ยแล้วบอกว่าพี่จ้านไม่จูบฉันกลับบ้างหรอและเซียวจ้านก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำตามที่เขาบอกกินดีๆอย่าไดเอทนะแล้วก็อย่าลืมส่งที่อยู่มาให้ฉันด้วยและจะส่งขนมไปให้คุณและเซียวจ้านก็ตอบว่านี่ฉันรู้แล้ววางสายวางสายหลังจากที่วางสายวิดีโอเซียวจ้านก็คลิกที่ซอฟต์แวร์ของการจองเข้าและออกของโรงแรมในที่สุดเขาก็กัดฟันและคลิกที่ปุ่มเรียกเงินคืนฉันอยากจะเตรียมเซอร์ไพรส์ให้หวังอี้ป๋อบ้างพระเจ้ากลับไม่ทรงเห็นคุณค่าไม่รู้ว่าทำไมหวังอี้ป๋อถึงทำมันได้อย่างง่ายดายเหมือนเขาติดกล้องวงจรปิดเพื่อดูการกระทำทุกอย่างของฉันเซียวจ้านดึงแขนเสื้อขึ้นเพื่อสัมผัสหากล้องรูเข็มอย่างระมัดระวังหวังอี้ป๋อฝังกล้องไว้ในเนื้อของฉันหรือเปล่าเนี่ยเขาต้องทำอะไรบางอย่างแน่ๆทำไมเขารู้ไปซะทุกอย่างขนาดนี้
风儿轻轻地吹，雨连绵。
และวันต่อมาหวังอี้ป๋อก็ลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงต้นเดือนมีนาคมทั้งหมดอยู่ในสถานการณ์นี้ข้อความไม่ได้รับการตอบกลับในทันทีเหมือนเมื่อก่อนมีการโทรแค่ไม่กี่ครั้งในระหว่างวันและหวังอี้ป๋อก็เข้านอนไวมากเซียวจ้านอยากจะถามเขาว่าเขายุ่งกับอะไรในตอนกลางวันแต่อย่างไรก็ตามในช่วงวิดีโอก่อนนอนดูเหมือนว่าความคิดถึงทั้งหมดจะถูกเขียนบนใบหน้าของหวังอี้ป๋อทันทีที่เขาเปิดวิดีโอคอลขึ้นมาเขาจ้องหน้าจอและใบหน้าของเขาก็แทบจะติดกับโทรศัพท์เซียวจ้านพึมพำว่าขยับไปไกลกว่านี้หน่อยฉันเห็นแค่ครึ่งหน้าของคุณเท่านั้นหวังอี้ป๋อยิ้มที่มุมตาของเขาและเอาหูพิงหมอนก็จะบอกว่าก็ฉันอยากจะมองแบบนี้จะได้อยู่ใกล้ๆคุณไงและสักพักหวังอี้ป๋อก็ตะโกนว่าที่รักจุ๊บฉันหน่อยฉันใกล้จะหลับแล้วหวังอี้ป๋อไม่เคยตระหนี่กับคำบอกรักและวันนี้ก่อนเข้านอนก็มีประโยคบอกรักอีกมากมายที่ทั้งอ่อนโยนและจริงใจเสียงของหวังอี้ป๋อขี้เซานุ่มนวลและเหมือนน้ำผึ้งในเวลาเดียวกันฉันอยากได้กลิ่นของคุณจังอยากจะซื้อขวดมาห่อกลิ่นของคุณแล้วเอาไปหอมตอนที่คิดถึง พี่หาหมอนรองศีรษะด้วยนะจะได้นอนสบาย ฉันคิดถึงพี่จ้านจริงๆคืนนี้คุณจะมาหาฉันในฝันหรือเปล่าอ๋อแล้ววันนี้เสี่ยวถังซานยุ่งมากแค่ไหนนี่ที่รักฉันรักคุณนะคิดถึงมากๆด้วยเสียงนั้นแผ่วเบาแต่เซียวจ้านสามารถได้ยินอย่างชัดเจนนี่พี่จ้านคุณต้องการพบฉันไหมน้ำเสียงเป็นเหมือนเส้นด้ายที่เอื้อระเหยและล่องลอยไปอย่างนุ่มนวลแม้ว่าเซียวจ้านจะสงสัยว่าทำไมหวังอี้ป๋อถึงพูดคุยกับเขาน้อยจังแต่ที่เขาสงสัยมากกว่านั้นก็คือเขาอยากรู้ว่าทำไมหวังอี้ป๋อถึงเหนื่อยมากขนาดนี้ดังนั้นก็จึงพูดคำรักมากมายเพื่อตอบหวังอี้ป๋อก่อนที่เขาจะหลับสนิท ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันฉันอยากนอนกับคุณ ฉันไม่ได้จูบคุณนานแล้วนะฉันไม่ได้ลดน้ำหนักฉันน้ำหนักขึ้นต่างหากและอาหารในกองถ่ายก็กระตุ้นความอยากอาหารของฉันได้เป็นอย่างดีมีเพื่อนร่วมงานมากมายในกองโดหลัวกลุ่มนี้ก็มีชีวิตชีวาไม่แพ้ฉินชิงเล่งเลย และเมื่อเวลาที่เขาอยู่ในกองเขาก็มักจะดูนักแสดงคนอื่นๆเล่นเกมร้องเพลงด้วยกันนางเอกในเรื่องเป็นกระต่ายหมื่นปีดังนั้นในกองถ่ายจะมีกระต่ายที่ทีมผู้กำกับเลี้ยงเอาไว้เพื่อเข้าฉากโดยตรงเซียวจ้านยื่นผักไปเล่นกับกระต่ายในกรงพลางนึกถึงตอนที่เขาอยู่ในกองฉินชิงลิ่ง เซียวจ้านพิจารณารูปลักษณ์ของกระต่ายอย่างจริงจังพลางถามตัวเองในใจว่าแล้วมันคล้ายกันตรงไหนเนี่ยเหมือนแค่ฟันเอง และเขาก็โพสต์รูปลงในเว็บส่วนตัวเป็นครั้งแรกหลังจากที่เข้ากองถ่ายมีรูปกระต่ายพร้อมแคปชั่นว่าเซลฟี่ เมื่อเขาได้วิดีโอคอลกับหวังอี้ป๋อในตอนกลางคืน เขาก็ถามหวังอี้ป๋อว่าเห็นรูปเซลฟี่ที่ฉันโพสต์ลงในวันนี้หรือยังหวังอี้ป๋อเลิกคิ้วแล้วบอกว่าเสี่ยวถังซานกลายเป็นกระต่ายแล้วเหรอเซียวจ้านส่ายหัวและหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งพวกเขาหยอกล้อกันนานกว่า10 นาที ต่อมาเซียวจ้านก็จำเรื่องที่เขาอยากจะถามได้ว่า อี้ป๋อช่วงนี้ที่บ้านของคุณยุ่งเหรอ ไม่มีการตอบรับจากอีกด้านของวิดีโอหวังอี้ป๋อผล็อยหลับไปอีกแล้วเซียวจ้านนึกในใจว่าเป็นเพราะเขาเหนื่อยเกินไปเหรอเขายุ่งกับอะไรนะถ้าฉันต้องการพบเขาไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนฉันต้องหาเวลาไปหาหวังอี้ป๋อให้ได้มันแปลกมากฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เขาซ่อนเอาไว้ฉันไม่ชอบความรู้สึกที่มีเมฆมากและหมอกหนาแบบนี้เลยคลุมเครือเหลือเกิน
望着走过的脚印，要崎岖要平静，看着你的。